ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่21กรกฎาคม2567กวางตุ้งใบวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมกลัมปลีขาวแต่งผลวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมกลัมปลีม่วงวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมกลัมดอกวันนี้28บาทต่อ ogram, กิโลกรัมกรลัปลีเขียว วันนี้12บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมคณะฮ่องกงวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุยวันนี้11บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้ววันนี้14บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้70บบาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้200บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้25บาบาทต่อกิโลกรัมใบแมงลัก วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายขาววันนี้130บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมใบชะพลูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้10บบาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยวันนี้ร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมข่าอ่อนวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมข่าแก่วันนี้สามสิบห้าบาทต่อ pues กิโลกรัมขิงซอยวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมขิงแก่วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนหอมวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมพริกกะเลียง วันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตเขียววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าแดงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้60บบาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียว วันนี้60บาทต80 80่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าเหลืองวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้300บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้30บบาทต่อกิโลกรัม ถั่วฟูวันนี้8 3บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้16บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้13บาทต่อกรมดอกแคร วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมฟักเขียวอ่อนวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมฟักเขียวแก่วันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมรขีนกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมระจีนวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมเมเขือพวงเด็ดขั่ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมเมเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมเมเขือม่วงวันนี้56บบาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้56บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเข no euh ือสซดิ้งวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เตาวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้18บบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อวันนี้5 5บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะวันนี้27บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอลแลนด์วันนี้45บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้17บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเบอร์เล็ก วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเบอร์กลางวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเบอร์ใหญ่วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝากอ่อนวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้300บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้าน วันนี้150บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ร40บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมแครอทไทย วันนี้22บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้1บาท20ตางต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้สองบาทสบตางต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้3บาท60สตางต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้1 4 0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวง วันนี้75บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้140บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้140บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูสดวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูแห้งวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมเม่กรูดเบอร์เล็กวันนี้2 5บาบาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้30บบาทต่อกิโลกร,รมัม